มวยเล็กๆครับคุณออส เค โอ ครับ
ครับเล็กๆแต่ชกกันสนุกแน่นอนครับพิกัดเด็กๆเลย นะครับสำหรับทางด้านผุดผาดน้อยเนี่ยสามฟอร์มหลังต้องบอกว่าสดจากไร่เลยครับ ชนะมารวดครับมีชนะคะแนนปาทองอขำอินชนะคะแนนยิ้มสยามนครเมืองเดชครับส่วนฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเพชรมงคลพอทวัชชัยครับ
ครับ
ส่วนมุมน้ำเงินครับไมค์ ศิษย์เจ๊สายรุ้งสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนประเสริฐศักดิ์สอประสบโชคชนะคะแนนเพชรกำแพงปอสินพยิมครับส่วนฟอร์มล่าสุดครับ ไปแพ้คะแนนให้กับเพชรเสรีศักดิ์วิเชียรครับ มาดูลีลาการไหว้ครูกันก่อน นี่ก็คือชุดเด็กวิเศษขนองเดชนะครับของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์
ครับ โอ้ผุดผาดเล็กนี่เขาบอกว่าเป็นมวยดาวรุ่งที่พุ่งแรงเลยนะ
ครับ
น่าจับตามองในยุคนี้ส่วนไมค์ ศิษย์เจ๊สายรุ้งนี่ก็ไม่ธรรมดา ต่อยอยู่เวทีอัศวินดำนี่หาตัวจับยากเลยอะ
ก็แจ้งเกิดมาจากศึกอัศวินดำนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูยกที่สามเลยครับ มวยขวาเจอกับขวา ทรงมวยทางมวยก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับ แต่ดูช่วงขาช่วงแข้งของไม้เนี่ยจะยาวกว่า อ้าวมีอุ้ยโดนหมัดขวาเข้าไปเต็มหน้าเลยครับไม้
ครับ
ชื่อไม้นี่จะเหมือนไม้ไทสันหรือเปล่าแต่โดนหมัดของผุดผาดเล็กไปแล้ว
อืม ครับ
เอามีต่อยขวาด้วยครับพยายามจะเสริมหมัดเข้ามาครับผุดผาดเล็ก ไม้ยังชกในเกมตั้งรับครับ รอดักอาวุธรอดักจังหวะสองครับ นี่ครับพยายามจะ ต่อยหมัดแต่ยังไม่ถึงจังหวะนี้
ดูรูปร่างช่วงชกนี่ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันครับคู่นี้ กรรมการธานินภูมิผิวเป็นผู้ห้ามบนเวที ขยับเข้าไปครับยับซ้าย นี่ครับ ทีมหมัดซ้ายเข้าไปครับโดนซ้ายแข้งเนี่ยสกัดเอาไว้ อ้าวชิงจังหวะกันอยู่นี่ยกที่สามนะครับสองยกเนี่ยผุดผาเล็กยังได้เปรียบอยู่สามต่อสองครับ
ขยับเดินครับผุดผาเล็ก เดินแล้วต้องออกอาวุธด้วยนะครับ ถ้าเดินแล้วคิดช้าทำช้านี่ไม้จะออกก่อนเอาโดนแข้งไปเหมือนกันครับไม้
ครับ
หน้าตาดูว่าปูดบวมไปหมดเลยครับแลกกันแล้วตอนนี้ เอาโดนหมัดกับแข้งแลกกันแล้วครับหมัดกับแข้ง ทนได้ไม่ได้ครับไม้เริ่มจะโดนแล้วครับเสียบซ้ายเข้าไป โอ้โหเสียบแต่ละเม็ดนี่แม่โดนเข้าไป ไม่ดีเหมือนกันครับไม้ ไม่ถอยแล้วนะครับ
ครับ
ถอยไม่ได้ครับผุดผาเล็กนี่แกได้ใจ จังหวะนี้บิดล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ เดินบ้างครับไม้ ขยับเดิน
อาจจะจะออกมาจากแข้งก็ยังพลาดครับ แม่ไปหยุดหยุด ไปคิดช้าทำช้านี่ผุดผาเล็กบอกสบายนะ แกไม่เข้าหาครับหมดยกที่สามรอให้คู่ต่อสู้เนี่ยเข้าหา สถานการณ์ผ่านไปสามยกครับ ยังรูปแบบเดิมคุณน็อตบนล็อก
ครับ
ทางด้านผุดผาเล็กยังได้เปรียบอยู่สามต่อสองดูยกสี่ เดินแล้วนะครับไม้หลังจากยกที่ผ่านมาเนี่ยเดินช้าไปหน่อย ทีมงานเร่งให้เดินติดเดินชนก็เอาแข้งซ้าย พยายามที่จะเข้าวงในครับ หาจังหวะล็อกทีม
ตอนนี้เชิงไม่สนแล้วครับไม้ชนลูกเดียวเอาเททิ้งลงไปโอ้โหทิ้งไปง่ายๆเลยครับมาเดินโดนหมัดเอายักหน้าไม่เป็นไร คึกเลยครับมีหมัดสวนล็อกได้ล็อกแล้วครับตีได้ไม่ได้ครับ ถ้าตีได้นี่ต้องบอกว่าเรื่องใหญ่เลยครับเพราะว่าไม้นี่ก็เข่าดุดันเหมือนกัน
ครับ
เดินเสียบซ้ายนี่แหละครับโอ้โหเสียบแต่ละเม็ดซ้ายอีกที เอาละครับผุดผาเล็กหายใจทันไม่ทันครับเจอเบียดเจอบทหนักๆ
โอ้โหมาแล้วมาเป็นชุด แบบนี้ก็เรียกว่าฉายเป็นชุดไหมคุณน็อต
แน่นอนครับแต่ไม่ใช่พระจันทร์ฉายนะครับเป็นไม้เอา ล็อกแล้วเสียบซ้ายโอ้โห เอาตีขวาอีกทีหนึ่ง ผุดผาเล็กต้องโต้บ้างนะครับนี่ครับ
โอ้จังหวะวงในนี่ไม้ทำได้สวยทำได้ดีเลย ไม่ได้เดินไปจับก็จริงนะแต่ดูดักด้วยเข่า ผุดผาเล็กนี่บังคับต้องเดินแล้วครับ
เข่าแหลมแทงเจ็บเลยครับไม้เอาถีบนำด้วย อาวุธถือว่าหลากหลายครับมีแข้งมีเข่า ผุดผาเล็ก ตั้งรับยังไงครับเจอเกมบุกแบบนี้มีมาสวนมาเหมือนกันไม้นี่ไปเปิดหน้าเปิดตาเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าผุดผาเล็กนี่แกมีเหวี่ยงมาตลอด มีต่อยหมัดสวนมาตลอดครับ
ครับสวมหมวกกันน็อก รู้ครับเอาปลอดภัยไว้ก่อน
แต่แกเดินดีจริงๆครับนี่ครับแข้ง อุ้ยโดนศอก เอาแข้งซ้ายแลกกับหมัด
ดูผุดผาเล็กครับ โอ้โห แกออกทะเลไปหน่อยหรือเปล่าครับช่วงนี้
เอาใครดีใครอยู่ครับมีบวกศอกกันด้วย คู่นี้นี่เล่นเจ็บๆเลยครับนี่ครับบวกกันแล้วใครจะโดนครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้ไม้นี่แกก็ไม่ยอมอ่ะ โดนก็ต้องเอาคืนครับ
มีให้ลุ้นให้เสียวกันทุกวินาทีเลยครับคู่นี้ เอาเสียบซ้ายอือหือ เชื่องไปหน่อยครับยกนี้ครับผุดผาเล็ก ไม้แกเดินดีจริงๆ
ครับ โอ้เดินทิ่มเดินชนแล้วเนี่ย โอ้โหเจ้าผุดผาเล็กนี่มียุบให้เห็นครับคุณออสเคโอครับ สถานการณ์นี้เป็นทางด้านไม้ได้เปรียบสามครับ สามสิบครับ
โอ้โหไปไกลเลยครับยกสุดท้ายครับ ต้องเดินแน่นอนครับผุดผาเล็กถ้าอยากเป็นผู้ชนะ ตอนนี้ไม้ใช้ฝีมือแล้วครับแหมยกที่แล้วตียกเดียวครับเร่งยกเดียว ไปเลยครับสามสิบ เอาเดินมีหมัดนะครับผุดผาดเล็กต้องต่อยครับมีหมัดแต่ไม่ต่อยก็เท่านั้นนะครับ
เหมือนจะช้าลงไปนะคุณน็อต ดูครับไปเต้นอย่างเดียวครับ ไปเต้นเต้นนี่ไม้แกบอกว่า ยิ้มเลยอ่ะ บอกสบายเอาหมัดมาแล้วนี่ต้องอย่างนี้ครับ ต้องเอาให้เสียวครับเอามาแล้วรอดไม่รอด มีรอดไหม สายพารอดไปหรือเปล่า
อ่า แต่พระรอดคนไม่รอดหรือเปล่า เดินขยับ ตอนนี้ใช้ฝีมือเต็มตัวแล้วครับแต่อย่าประมาทหมัดของผุดผาดเล็กนะครับ แกต่อยมาแต่ละทีนี่สุดหัวไหล่เหมือนกัน ถ้าเอาหน้าไปรับนี่มีโอกาสนะครับนี่ครับเสียวครับมีเฉียว หนึ่งสองยังไม่ค่อยเข้า กาสูงไว้ก่อนครับไม้
อ้าวเวียงมาโอ้โหแต่ละทีนี่ เสียวตามแล้วครับสุดท้ายโดนเททิ้งลงไป ต้องไล่ต่อ เวลายังมี นะครับไล่จะจนไม่จนนะลางสลับบนเอาโดนโดนเอาแล้วหน้าสะบัดแล้วครับ ผุดผาดเล็กตอนนี้เร่งเกม จะกดอยู่ไม่อยู่
ต้องสวนหน่อยครับต้องสวนเข่าหน่อยครับไม้ผุดผาดเล็กแกต่อยและได้ใจ ถ้าไม่สวนนี่ไม่ได้ครับเดี๋ยวมาอีกเยอะโดนหมัดแยบต่อยหมัดได้ดีนะครับผุดผาดเล็กแต่แกไม่ต่อเนื่อง
ครับ
โดนเหมือนกันนี่แหละครับแหมโดนตลอดครับทำให้ แฟนมวยที่เชียร์ไม้เนี่ย หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วครับโดนหมัดแต่ละทีหน้าสะบัดหน้าหงาย เอาหนึ่งสอง แต่ล็อกไว้ก่อนครับทวงเวลาไว้ก่อนไหม
หมดยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ท่าทรหดแกสูงจริงๆครับไม้ศิษย์เจ๊สายรุ้ง ประเภทบู๊ครับ ผุดผาดเล็กก็มาเร่งในช่วงท้ายครับคุณน็อตเคโอ สุดท้ายกรรมการธานินรวบรวมคะแนนชูมือให้กับทางด้านไม้ศิษย์เจ๊สายรุ้ง ชนะคะแนนผุดผาดเล็กลูกหนองแหนไปครับ
ก็ชนะแบบมีเสียวท้ายๆเหมือนกันเพราะว่าหมัดของผุดผาดเล็กเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ โอ้โหก็ต่อยเซไปเซมาเหมือนกันนะ